กลับมาแล้วครับอยู่กับ Dr Thames Tarot Card นะครับวันต่อไปเลยนะครับนะฮะจะได้ต่อกันติดเลยนะฮะอาจารย์นะครับ
ใช่ครับ
นะครับก็เป็นวันพฤหัสครับ
พฤหัสบดีนะครับ
นะฮะ
ดูซิว่าเดือนนี้เดือนมีนาคมนี้ชาววันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้างวันพฤหัสนะครับ พิมพ์คำถามมาไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำนายกันจะได้ร่วมกันนะครับผมโอเค
นะครับดูซิว่าจะเป็นเดือนของคุณหรือเปล่านะอ๋อนะฮะ
ได้ครับ ตั้งจิตนะครับชาววันพฤหัส
นะครับ
ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ผมจะพูดโดยภาพรวมก่อนนะ ชาววันพฤหัสบดี
นะ โอ้นี่คุณชมพูเขาบอกว่าอาจารย์บอยผอมลงนะคะ แหมชอบจังเลยนะฮะ
<laughs> ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ชาววันพฤหัสบดี
ครับ
ดูซิว่าเดือนมีนาคมเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง โดยภาพรวมก่อนนะครับ
รู้สึกวันพฤหัสนี้จะคน คนดูเยอะนะ นะครับพื้นดวงนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัส
เยอะนะอาจารย์
ประจำเดือนมีนานะฮะครับ จากสถิตินี่คนวันพฤหัสดูรายการเยอะสุดครับ
อืม
คุณจัสตินด้วยนะฮะแฟนแฟนเก่าไอ้แฟนคลับของอาจารย์ นะมาทุกครั้งมาทุกครั้งคุณจัสติน
อ๋อ โอเค อ่ะ ดูนะครับ ชาววันพฤหัสบดีนะ
ครับผมอ่าพื้นดวงมาแล้วนะฮะ
ผมจัดวางไพ่ก่อน
ภาพรวมภาพรวมนะครับ
มา อ่ะ
ใช่เดือนของคนเกิดวันพฤหัสหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ชาววันพฤหัสนะครับ ช่วงเดือนมีนาคุณอาจจะมีเรื่องลังเลใจหรือการหมุนเงินอะไรบางอย่าง อาจจะมีการลังเลใจหมุนเงินหรือคิดอะไรบางอย่างว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวาดี
ก็นี่ไงเขาบอกว่าจะมีแฟนใหม่ไหมครับ
อ่ะ ไปไหนวันพฤหัสเหรอ
<laughs> จะมีแฟนใหม่ไหมครับวันพฤหัส
เลยครับพี่ต่อ
นี่หมุนแฟนเลยหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ
<laughs> เนี่ยมีเรื่องลังเลใจกังวลใจว่าจะเอายังไงจะซ้ายหรือจะขวาดี
นะฮะ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
ครับ
จะได้เงินจากหญิงมาช่วยไหม
โอ้โห
นี่คือคุณผู้ชายถามว่า
<laughs>
<laughs> ทำไมคุณไม่หาเอง
เดี๋ยวด่าเลย
ฮะ อ๋อเหรอโอเค
อ่าฮะ
อ่ะ และที่สำคัญนะคุณลังเลใจ เพราะว่าคุณเป็นคนคาดหวังสูงไพ่ใบนี้มันมาอีกแล้ว ชาววันวันพฤหัสอาจจะคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรัก
อืม
หรือชีวิตอะไรบางอย่างคุณอาจจะคาดหวังสูงแต่สิ่งที่
อาจารย์ช่วงนี้ทุกคนช่วงนี้มันเป็นมันเป็น
มันเป็นช่วงที่ความคาดหวัง
วิถีใหม่นะ
อืม
คนทุกคนน่ะเริ่มคาดหวังสูงขึ้นเพราะว่าทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกไง
ใช่ คาดหวังเรื่องการงานการเงินและความรัก ใช้คำนี้เลย
นะคาดหวังจนเกินศักยภาพก็มีนะ
ถูกต้อง
ครับต้องระมัดระวัง
นะครับ และที่สำคัญคือ ให้ระวังปัญหารอบด้านเกิดจากคนอื่น
โอ้ปัญหาจากคนอื่นเนาะ
ทำให้เราต้องคิดต้องแก้อาจจะไม่ใช่แบบ ปัญหาแบบไม่ได้เกิดจากจากตัวเรานะอาจารย์ปัญหาเกิดจากคนอื่นที่ทำให้เราต้องคิดต้องกังวลใจหรือคอยแก้ไขปัญหา
อืม ครับ
นะครับและที่สำคัญคือ ถึงขอให้คุณมีปัญหายังไงก็ตามครอบครัวก็จะช่วยคุณเหมือนกัน
อ๋อ
ครอบครัวนี้สำคัญนะ
ครับ
สำหรับบางท่านนะครับชาววันพฤหัสครอบครัวจะเป็นหลักในการที่จะช่วยกันและรวมทั้งการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ
ครับ
ฉะนั้นปัญหาต่างๆที่คุณเจอไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลัว
อ่า
ทุกอย่างจะมีทางออกแต่ตำแหน่งของคนรักเนี่ย มีเรื่องหนักใจกังวลใจนะ
โสดสนิทสิทธิ์สายหน้าหรือเปล่าเนี่ย
ถามเขาหน่อย ถามเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
นะครับสำหรับคนที่มีความรัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนเลยนะถามเขาก่อนบางทีเขาทุกข์อยู่หรือเปล่าคุณเจมส์
อ้าว เออแบบให้เคลียร์นะการเลิกกันมันต้องมีเหตุและผลทำให้เขาแบบว่าเขาจะได้
เนาะ อ่า
move on ได้ด้วยเช่นกันนะคุณเจมส์อืม
<laughs>
ปัญหาคือเรื่องการเงินแต่คุณไม่ต้องกลัวนะ
ครับ
ชาววันพฤหัสทุกท่านอ่ะซูม
ซูมเลย แต่ถ้าซูมนี่แปลว่าดีสิใช่ไหม
ต้องดีครับ
<laughs>
ซูมนะครับไพ่ใบนี้นะ Act of Pentacle ความหมายคือต่อให้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินคุณจะมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่สมมติผมพูดตามไพ่นะจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องก่อการงานการเงินหรืออะไรบางอย่างที่จะเข้ามารวมทั้งการลงทุนอะไรหวังผลกำไรมหาศาลและที่สำคัญอาจจะได้เงินจากทางผู้ใหญ่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ อ๋อ
เงินคุณจะได้มานะครับปัญหาคุณมีปัญหายังไงก็ตามจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยก็อาจจะเกิดได้หรือคนในครอบครัวก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ ครอบครัวเกื้อกูลนะ
ที่สำคัญ
อ่า
การเงินอาจจะขาดสภาพคล่องแต่เงินมันยังมีมาช่วย
อ๋อ
คุณเหมือนสู้อะไรบางอย่างแต่ก็ต้องสู้ต่อเนาะ
สู้คนเดียวไหมเนี่ย
มันก็แบบเหมือนคนพ่ายแพ้สงครามอาจารย์
เนาะผ้าผ้าพันหัวอยู่เลยอะเนาะ
เหมือนคนที่พ่ายแพ้สงครามหรือพ่ายแพ้อะไรบางอย่าง
ครับ
คุณไม่ต้องท้อนะจงสู้ต่อไป คุณให้ระวัง ถ้าไพ่ใบนี้ The Devil ขึ้น ให้ระวังรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้า The Devil นะเกี่ยวกับเรื่องอ่าคนอิจฉาริษยา
ระวังหลงผิด
โดนใส่ร้าย
อืม
อะไรที่เรียกว่า Dark Side ทั้งหมดช่วงช่วงเดือนมาร์ชนะเดือนมีนาคมชาววันพฤหัสก็ต้องระวังนิดนึง
ระวังตัวเองจะหลงผิดด้วยนะใช่ไหมครับ
เรื่องความรักด้วยนะ
อืม
เออระวังนะอาจจะไปรักคนมีเจ้าของหรือเขาอาจจะไม่รักเราจริงๆก็ได้
ใช่ไหมรักคนมีเจ้าของแอบมองทุกวันก็ได้แค่มองนะฮะ
ก็ได้แค่มองครับอาจารย์
ครับ
นะ
<laughs> นะ
ชาววันวันพฤหัสทีมงานครับขอดูคำถามนิดนึง เขามีคอมเมนต์มาอะไรยังไงบ้าง งานเงินความรัก
เนี่ยมีเงินความรักอาจารย์
อืม
นะครับแล้วก็งานด้วยแถมไหม
ได้อาจารย์
อ๋อแถมเลยมีอยู่สามเรื่องแล้วกันนะเงินงานความรัก
งานเงินความรักละกัน โอเค
ครับเงินงานความรัก
เอาเงินก่อนนะ
อ้าวนี่คุณเจมบอกว่าแฟนทิ้งค่ะ นะครับเราเป็นเขา
อืม
เราเปย์เขาตลอดเหนื่อยค่ะอ๋อื
อ ม
นะครับถ้าเขาทิ้งแล้วก็ เราก็ต้องมีคุณค่าขึ้นมาให้ได้นะฮะ
จริงๆเราก็เขาเรียกว่าอะไรบางครั้งการที่เราโดนทิ้งแต่สิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
คุณก็ถือว่าทำหน้าที่ของคนรักคนหนึ่งได้ดีที่สุดแล้ว แต่คุณก็มีคุณค่าในตัวของคุณเองนะคุณไม่ต้องไปเสียใจหรอกถือว่าคุณได้ทำเต็มที่อย่างน้อยการที่ได้เลิกกับเขาไปเราอาจจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นได้
อืม ครับ ครับ
นะครับอ่ะ
นะคุณเบนคุณเบนบอกเปิดใบแรกมาก็แม่นเลยค่ะลังเล
อ่ะ ลังเลใช่ไหม
<laughs> นะฮะ
อ่ะเรามาดูกัน
เอา นะครับเอาเรื่องอะไรก่อนฮะเอาเรื่อง
เอาเรื่องเรื่องเงินก่อนละกันเอาเรื่องเงินก่อน
เอาเรื่องเงินก่อนอ่าเรื่องเงินก่อน
ความรักให้เป็นปิดท้ายเอาเรื่องเงินก่อนละกันว่าเงินจะเป็นยังไงบ้าง
ครับอ่าเรื่องเงินก่อนนะฮะ ถ้าเงินดีอย่างอื่นก็ก็สบายนะฮะครับ
ดูซิ ครับ
คุณจัสตินบอกคดีความจะชนะไหม วันพฤหัสเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องไปดูส่วนตัวดีกว่าเพราะว่ามันจะเฉพาะอย่างนั้นนะ
แหม คุณจัสติน เนาะดูส่วนตัวกันนะครับนะเอาเดี๋ยวน้องมะปรางขึ้นให้นะครับว่าติดต่อทางไหนบ้างตอนนี้จะดูเรื่องการเงินก่อนนะครับของคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนมีนาคมนะครับโดยดรเทมทาโรการ์ดครับ
อย่างนั้นจะดีกว่า
นะถ้าเกิดผมผมนะฮะตั้งคำถามไม่ถูกใจนะฮะเจาะลึกไม่ถูกเรื่อง ก็สามารถดูส่วนตัวกับดรเทมได้เลยนะครับ
อ่ะเรื่องเงินก่อนนะ
เรื่องเงินแล้วครบแล้วนะครับ มันก็ต้องได้แล้วเนาะ
ไพ่ใบนี้ ย้ำสองรอบ
ครับ
มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ชาววันพฤหัสนะ เอาอีกแล้ว โชคลาภเงินทอง ไม่ว่าจะหวยอะไรต่างประเทศต่างอะไรชาติที่คุณเคยคุ้นเคยกัน
ฮะ
ชาววันพฤหัสไพ่ใบนี้ขึ้นสองรอบ เรื่องการเงินคุณไม่ต้องกลัว
ลงลงทุนน้อยเลยนะอาจารย์สับอาจารย์ลงทุนน้อยได้กำไรมหาศาล
เงินก็ได้อีกเงินได้เพียบอีก
อ่า
ยังไม่จบ Wheel of Fortune อสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือรถใหม่ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ไพ่ The Sun The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ The Tarot ชาววันพฤหัสเรื่องการการเงินนะ ย้ำนะ การเงิน การเงิน
ครับ
โชคลาภหรืออะไรต่างๆ capture เอาไว้เลย
เจ็ดเจ็ดใบอ่ะดีสุดสี่ใบเลย
คือง่ายๆว่าต่อให้คุณอีกสามใบคุณจะต้องหนักใจอะดูหนักใจ
อ่า
อุปสรรคเพียบ
อ่า
ได้อะไรมาช้าเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่สุดท้าย
อ่า
คุณจะได้เงินก้อน เออเนี่ยคุณจะได้เงินก้อน
ปัญหามันเล็กหมดเลยนะพอเวลาสี่ใบนี้มานะปัญหานี้เล็กไปหมดเลย
โอ้โห เพราะนี่คือไพ่ตัวเป็นตัวท็อป
ตัวท็อปหมดเลยทั้งทุกด้านเลยนะครับเกี่ยวกับการเงิน
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่ะ เนี่ยนะ เรื่องเกี่ยวกับ The Ace of Pentacles นะเป็นรวมดาวเรื่องการเงินเลย
อันนี้เรียกว่ารวมดาวการเงินนะรวมดาวการเงิน ครับ
ถือว่าชาววันพฤหัสเรื่องการเงินคุณไม่ต้องกลัว จะมีโชคลาภเงินทองเห็นเลขอะไรให้ซื้อ อันนี้คือคือดวงคุณละ
เห็นเลข ไม่เกี่ยวกับเลขเลยใช่ไหม
เออไม่เกี่ยวกับเลขแล้ว คือมันเป็นดวงคุณเลยอะ
อ่า อ๋อ
อย่าลืมว่าไม่ใช่ทุกคนนะ แต่มีแน่ๆเพราะอย่างเคสที่ผ่านมาผมมีดวงราย
ซื้อซื้อสุ
รายรายสัปดาห์
อ๋อ
ลูกดวงก็ถูกเพราะจากการที่ผมบอกว่าให้ย้ำว่าต้องซื้อนะ
อ๋อ
และที่สำคัญคือไพ่ The Sun ก็ขึ้น
ครับ
และไพ่ Wheel of Fortune เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือรถใหม่หรืออะไรบางอย่าง
นี่นี่คุณสุนีบอกว่ารอรอเรื่องกู้ซื้อบ้านอยู่ค่ะ แม
มีโอกาส่ได้สูง
อย่างตรงเลยนะอย่างตรง
ผมบอกเลยไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune นะ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับพูดถึงอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะ ฉะนั้นคุณมีโอกาสจะได้บ้านสูงคุณจะมีสิทธิ์ที่จะกู้ผ่าน ผมบอกเลย
ครับ
ให้อย่างนี้เลยว่าคุณมั่นใจว่าเนี่ยเงินเดี๋ยวคุณจะได้มา ขอแสดงความยินดีนะครับ ขอให้คุณได้สมหวังกับสิ่งที่คุณกู้แล้วก็ได้บ้านที่คุณจะได้อยู่นะครับผม
นี่ คุณหทัยบอกว่าเย่วันที่หนึ่งขอให้ออกตรงๆค่ะอาจารย์ <laughs>
แล้วแต่ดวงชะตาโชคชะตายังไง ผมว่ามันขึ้นสองรอบ ผมว่ามีเกณฑ์มาก
เนาะนะครับ
มีเกณฑ์มาก เรื่องเงินนะเคลียร์ ผมให้ความว่าเคลียร์เลย
ครับ นะครับอ้าวเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องการเงินต่อไปเรื่องการงานครับ
นะครับ การงานดูซิว่า
นะดูซิว่างานจะบันดาลสุขไหม
ชาววันพฤหัสทุกท่านตั้งจิตเรื่องงานมาดูซิว่า เดือนมีนาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง จะราบรื่นไหม ติดขัดอะไรไหม จะ success ไหม ใช้คำนี้นะครับตั้งจิตนะ
เรื่องการเงินโชคลาภเนี่ยเป็นเดือนของคุณแล้วนะครับคนคนวันเกิดเกิดวันพฤหัส
อ่า
ตอนนี้เรื่องการงานจะเป็นเดือนของคุณอีกหรือเปล่า
โอเค
นะครับ
ตั้งจิตนะครับ สื่อมาที่มือผมนะ
นะฮะอ่าตอนนี้ดรเทมกำลังจะเลือกไพ่เกี่ยวกับเรื่องการงานของคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนมีนาคมนะครับอ่า ลองเงินกองทุนจากต่างประเทศนะอาจารย์ก็คิดว่าได้นะครับคิดว่าได้จากไพ่ที่ให้มานะครับอ้าว
ราบรื่น
โอ้สบายใจเลย
ชาววันพฤหัส คุณน่ะต้องลุยการทำงานมากเห็นไหมล่ะ ใช้ไม้สับลงไป
ครับ
ลุยเรื่องการงานนะ การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง อันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องงานนะ
เรื่องงานนะ
อ่ะถ้าถ้าเรื่องงาน
เจ้าที่ดีใช่ไหมอย่างนี้เจ้าที่ดี
เจ้าที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยนะครับ
ครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องความรักไพ่นี้จะอีกความหมายเลยทันที
<laughs>
ไพ่หนึ่งใบมีหลายความหมายนะครับ
ครับ
และที่สำคัญคือคุณจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนร่วมงานเก่า
อ๋อ
คนรู้จักเก่าหรือต้องดีลงานกันหรืออะไรบางอย่าง
หรือว่าคนเก่าๆที่คุณรู้จักมาสนับสนุนให้งานคุณดีขึ้นอีก
และจะมีผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นหัวหน้าคุณหรือเพื่อนร่วมงานคุณนะเป็นคนเป็นเจ้าของแล้วหรือเป็นพ่อม่ายเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ครับ ครับ
แต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้
ครับ
อาจจะเกี่ยวพันกันกับชีวิตคุณ
ฮะ ครับ
นะครับ และที่สำคัญมี Wheel of Fortune ความหมายคือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยหรืออะไรบางอย่าง
อ่า
ก็มีอาจจะมีแนวโน้ม
เขาเรียกว่าเล่นของใหญ่นะอันนี้
ที่ดี ไพ่ใบนี้ย้ำสองรอบอาจารย์แสดงว่าคุณสุนีหรือเปล่า
ครับ เออเนาะ
ผมว่าเรื่องบ้านคุณนะ
อ่า
เตรียมไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้เลย
คุณว่าผมว่าเตรียมซื้อที่นอนได้แล้วล่ะอ่านะฮะ
อ่า เตรียมทุกอย่างเลยยังไงก็ขอให้สำเร็จนะ
ครับ
อ่าฮะ
จะได้นอนบ้านใหม่แล้ว
เรื่องงานของคุณจัสตินใช่ไหม
คุณจัสตินคุณจัสตินนี่ไง
จัสตินคุณจัสติน ไม่ต้องกังวล success
ฉลุย
ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ทำทุกอย่างได้ อะไรที่มันติดขัดนะ เดือนมีนานะ ชาววันพฤหัส ก็เดือนของคุณเนี่ย
อ๋อ
ชาววันพฤหัสนี้โชคดีนะ
ค่ะทั้งการเงินและการงาน
แหละมาดูเรื่องความรัก
มาดูความรักสิ
จะแจ็คพอตหรือว่าจะดีกันแน่ ใช้คำนี้
ผมว่าในห้องนี้มีคนกระสับกระส่ายหลายคนนะ
ตั้งจิตนะครับ ทีมงานก็ลุ้นฟังไปด้วยกัน
Lucky Lucky in game แล้วจะ Lucky in love หรือเปล่า
ลองดูนะสำหรับเดือนมีนาคมนะ
อ่า
ตั้งจิตนะครับส่งมาที่ลิงก์ผมแล้ว
นะครับตั้งจิตกันมานะครับหลายๆคนในห้องนี้ก็ตั้งจิตด้วยกันเลยนะฮะ นะครับดูซิว่าเรื่องความรักคุณจะเป็นยังไงนะฮะตลอดเดือนมีนาคม ครับ โอ้นี่คุณคุณอาไทยบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกตัวเลขให้เลยนะโอ้โห
โอ้ยไม่ธรรมดา
กระซิบกันบ้างก็ได้นะครับผมก็อยากถูกเหมือนกัน แม่เนียนนะฮะเกิดวันพฤหัสนะครับ แม่เนียนโชคดีจังเลยนะครับทั้งการเงินแล้วก็การงานดีมากเลยครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะตอนนี้เรื่องความรักจะเป็นยังไงครับนะครับ Lucky in game Lucky in love หรือเปล่า อ่ะ
เรื่องความรักนะ มี
Lucky in game อย่างเดียวนะฮะ
สองด้านเลย หนึ่งนะ ความรักคุณอาจจะอุปสรรคจะเยอะหน่อยไพ่ทั้งคิงทั้งควีนอะ
ครับ
ถือดาบ อุปสรรคความรักคุณทำมันยุ่งยากจังเลย อาจจะแต่งงานก็แต่งงานก็ไม่ได้
อืม
ช่วงนี้ทั้งโควิด
โอ้
หรือว่าญาติจะ
อ๋อ
ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่พร้อมหรืออะไรก็ตาม อุปสรรคคุณเยอะเหลือเกินกับการที่คุณจะแต่งงานหรือคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับคำว่าความรัก
อืม
อุปสรรคคุณอาจจะเยอะ นะครับ แต่คุณมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ก็ทำร่วมกับคนรักนี่หรือเปล่า
ทำร่วมกันกับคนรักนะครับ
ครับ
อาจจะมีโครงการทำอะไรใหม่
ครับ
โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศร่วมกัน
อืม
ใช้คำนี้นะครับ แล้วก็คิดเรื่องการเงิน การลงทุนหวังผลกำไรมหาศาล
ครับ
นะครับ แล้วก็คุณเป็นคนที่โดดเด่นแต่รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงหรือว่าคนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่ดูดี
อ๋อสวยสิเนาะ
บุคลิกดีอาจจะมีสวยหล่ออะไรเงี้ย
อ๋อสวยหล่อเลย
คุณจะทำอะไรก็ตามนะทั้งคู่นะ แข่งขันประมูลงานสมมติว่าคุณจะต้องเลือกใครสักคน หรือคุณเป็น ผู้ถูกเลือก
ครับ
ชาววันพฤหัสคุณจะเป็นผู้ถูกเลือก เช่นเราเป็นช้อยส์ของเขา สี่ถึงห้า คนสมมติว่าเขาแอบคุยกันหลายๆคน
อ๋อสมมุติเราเกิดเป็นคนของเป็นช้อยของคุณเคพี
เป็น choice อ่ะ เป็นคน choice ของคุณ เค พี สมมติ
ครับ
คุณ เค พี ก็จะเลือกคุณ
อ๋อ
เหมือนการแข่งขันเพราะไพ่ใบนี้นะ เป็นคนมีฝีไม้ลายมือ แข่งขันประมูลงานสอบชิงทุน สอบแข่งขันหรือทำอะไรก็ตาม มักจะไม่พลาด
ถ้าเรื่องความรักนี่ก็ซื้อของขวัญถูกใจอะเนาะเออได้ใจสาวเจ้า
ถูกใจเลย แต่ที่สำคัญให้ระวัง
อ๋อ
มีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือพาใครไปโรงพยาบาล
อันนี้ก็ต้องคนรักแหละครับอันนี้ก็ต้องพาคนรักไป
ระวังอุบัติเหตุ และหรือจะต้องไปงานศพคนที่รู้จัก
อืม
ใช้คำนี้ หนึ่งในสี่เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อาจจะเกิดขึ้น ให้ระวังนิดนึง
ครับ
นะ
ก็เรื่องความรักก็ยังไม่ใช่เดือนเดือนที่ดีนัก
ยัง
นะ ยังไม่ใช่นะ เดือนหน้ายังมีนะ
แต่
ทุกคนเดือนหน้ายังมี
แต่คุณทำอะไรสำเร็จนะ
อ่า
คุณทำอะไรสำเร็จทำร่วมกันอะไรก็สำเร็จ แต่ให้ระวังนะ มีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือพาใคร หรือพาคนใดคนหนึ่งเนี่ยไปโรงพยาบาล
ครับ
พาไปฉีดวัคซีนก็ได้ หรือไปงานศพใคร ให้ทำบุญโลงศพคนละญาติหรือทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อความสบายใจหน่อยแล้วกันนะ
ครับ ขอบคุณคุณหทัย คุณหทัยมากนะครับ ส่งเลขเด็ดมาให้เราแล้ว จะมีใครในห้องนี้เห็นหรือเปล่า
อยู่ไหนอะ
ต้องเป็นคนมีบุญนะอาจารย์
มองไม่เห็น โอเค
โอเค
กด love
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดนะ
ผมกด love
กด love ด้วยกันเลย
ใครที่ดูอยู่ไปเลื่อนดูกันเอง กด love คุณทาไทยนะครับ คุณทาไทย ถ้าถูกแล้วมีเฮ คนเริ่มเข้ามาเลย
<laughs>
ชาวไม่แช่วันพฤหัสหรอครับ ทุกๆวันเลย
อ่า
ไปดูคุณทาไทยขอบคุณนะครับ ถ้าถูกกันมาทุกคนก็จะได้สร้างบุญบารมีกันต่อ
ไม่ถ้าถูกกันมาเนี่ย คุณหทัยจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นแม่น้ำหนึ่งเลยนะ
โอ้โหคุณทาไทยไม่ธรรมดานั้นเนี่ยน่ารักมาก
อ่าขอบคุณมากๆนะฮะ
อ่ะใครอยากเฮงนะครับ เลื่อนดูกันใครที่ดูคลิปนี้ห้ามพลาด
ฮะ ครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องทางของช่องส่องทะลุฟ้า แล้วก็เพจของผมนะครับ ไอ จี TikTok ดร Thames Tarot Card นะครับ และใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถติดต่อมาได้ คุณจะอยู่ที่ไหน คุณอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็สามารถดูดวงได้เพราะว่าวิดีโอคอล
พูดภาษาอะไรก็ได้นะครับ
ภาษาอังกฤษครับอาจารย์
ไม่ใช่พูดภาษาอะไรก็ได้นะครับตราบเท่าที่เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ เราทายได้หมดเลย
แต่ถ้าเป็นภาษาอื่นเดี๋ยวผมต้องไปเรียนรู้ศึกษาก่อนนะครับ นะครับ ยังไงก็ยังไงก็ใครสนใจก็ติดต่อมาดูได้
ได้เลยนะฮะ
แต่คุณทาไทยนะครับ คุณทาไทยเราจะจำชื่อนี้
อ่า
ถ้าเป๊ะปังนี่คุณทาไทยนี่คือแบบว่านะ
เดือนหน้าเราไปฉลองกัน
ไปฉลองกัน โอเคนะครับ ใครไม่ได้มาดูเทปนี้หรืออะไรก็ตามผมว่าคุณอาจจะแบบว่ามีแนวทางอาจจะได้บุญไปด้วยกันก็ได้
เออ อ่า นะครับ
อ่า
อ้าว
นะครับ
นะครับครบถ้วนสำหรับวันพฤหัส
อ่ะ